สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง koikoi_chosenbrand นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวน้อง Chanel นะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำหกเดือนเลย ซึ่งไอเทมตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแต่ก่อนไม่เคยอยู่ในใจมาก่อนนะคะ ซึ่ง เอ่อ ที่ไม่เคยอยู่ในใจมาก่อนเพราะรู้สึกว่ามันแพงเกินไปแบบโอ้โห ราคาแบบหลักเป็นแสนอัพเนาะ แต่ว่าอยู่ดีๆก็มีเรื่องราวนะคะที่ทำให้เกิดกระตุ้นต่อมว่ารู้สึกว่าอยากได้ นั่นก็คือตัว Chanel Classic Flap นะคะ รุ่น Medium สิบ นิ้วนะคะ เป็นคาเวียร์อะไหล่ทอง ก็ ก็คิดว่า วันนี้จะมาแชร์ว่าแบบคิดยังไงทำไมถึงซื้อ แล้วก็ เอ่อ วิธีการดูแลรักษา เอ่อ วิธีการตรวจรับกระเป๋าทำยังไงนะคะ แล้วก็ใส่อะไรได้บ้างเนาะ ก็มาเริ่มจาก เอ่อ ทำไมถึงตัดสินใจซื้อนะคะ สำหรับ เพื่อนๆบางคนเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนเราคือแบบ จะซื้อดีไหม จะซื้อเก้าหรือสิบดี อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไปซื้อรุ่นอื่นดีกว่า อะไรเงี้ย ก็ เอ่อ คิดว่าทุกคนน่าจะแบบอยากหาข้อมูลว่าคิดกันยังไง คิดเหมือนเราหรือเปล่านะคะ คือต้องบอกก่อนว่า ปกติแล้วเนี่ยคิดว่าจะซื้อ Chanel เฉพาะพวก เอส แอล จี คือต่ำกว่าแสน นี่คือตั้งใจคิดแบบนั้นเลยนะ เพราะรู้สึกว่ามันไม่แพง แล้วก็แบบ ซื้อตามซีซั่นนะ มันก็จะเหมือนด้วยความรู้สึกสดใหม่ว่าเรากำลัง in trend อะไรเงี้ย แต่ ด้วยความที่สองซีซั่นที่ผ่านมา ของที่ hot item ของที่เราคิดว่ามันราคาดี ราคาน่ารัก จับต้องได้คุ้มค่าเงินเนี่ย เราเข้าไม่ถึงแล้ว ตอนนี้คือเหมือนกลายเป็นว่าเราเป็นคนธรรมดาเราเข้าไม่ได้ เข้าไม่ถึงเลย ไม่มีโอกาส walk in ก็คือแบบไม่มีของใส่หน้าอย่างเดียว อะไรเงี้ย ก็ ก็เลย ก็เลยห่างหายจากวงการไป รวมถึง เดือนกรกฎาก็ราคาขึ้นรอบนึง แล้วก็เดือนที่ผ่านมาไม่นานก็เพิ่งขึ้นอีกรอบนึง คือก็กลายเป็นแบบช็อกอะ จากที่ราคาที่มันแบบ ห้าหกหมื่น เราเคยเห็นตอนนี้มันสตาร์ทอยู่ที่ แปดหมื่น หมดแล้ว อะไรอะไรนิดหน่อยก็ แปดหมื่น ก็แบบเซ็ง รวมถึงแบบช่วงนี้เลื่อน เลื่อน ไอ จี เนาะ มันก็รู้สึกแบบ seasonal piece เยอะมาก เป็นสี เยอะไปหมดจนแบบเอียนอะ มัน มัน มันอิ่มนะ ไม่รู้เพื่อนๆเป็นไหม แต่เราอะรู้สึกเลยว่าเราอิ่มแล้วเราเอียนมาก จนแบบ มาปิ๊งว่า อ๋อ อย่างนี้นี่เองที่เขาเรียกว่าแบบ timeless classic มันเป็นยังไง เพราะสุดท้ายมัน มัน มันเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย หรือว่าเราควรพอแล้ว เรา เรามาจบที่น้องคลาสสิกเลยดีกว่า เอ่อ แต่จุดสุดท้ายเลยเนี่ยคือจุดที่เป็น มินิ เจ็ดจุดห้า My Perfect Mini Bag ที่แบบ ราคาใน ไอ จี เนี่ยไปถึงแบบ สองแสนสอง สองสามห้า เกือบจะ สองแสนสี่ แล้วอะ ซึ่ง อีกนิดเดียวมันคือคลาสสิกเก้านิ้วแล้ว ก็เลยปักธงเลยว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปคลาสสิกเก้านิ้วเลยแล้วกัน ซึ่งไม่เคยมีข้อมูลมาก่อนว่าเก้านิ้วแบบจะต้องยังไง ก็เลย walk in ไปที่ช็อปนะคะ แล้วก็เพิ่งค้นพบ เพิ่งรู้เลยจริงๆว่าตัวคลาสสิกทั้งเก้านิ้วและสิบนิ้ว ถ้าคุณอยากได้คาเวียร์สีดำเนี่ย คือคุณต้องลง waiting list คือมัน มันหายากมากเลยอะ คือคุณต้องดวงดีสุดๆ ก็อ๋อ มันหายาก แล้วรวมถึงแบบเขากำลังจะขึ้นราคาก็ยิ่งยากไปกันใหญ่นะคะ ก็โดยส่วนตัวเนี่ยลง waiting list ไว้ทั้งเก้าและสิบ เพราะว่าตอนแรกลงเก้า เพราะตัวเองเป็นคนใช้กระเป๋าไซส์เก้านิ้วอยู่แล้วในชีวิตประจำวัน แล้วก็เป็นคนของน้อยอ่ะ แบบพกแค่แบบ พกแค่ card holder ลิป กุญแจรถ แล้วก็ เอ่อ โทรศัพท์ แค่เนี้ย ไม่ ไม่ ไม่พกเยอะ ซึ่งพอไปลองอะเก้านิ้วใส่พอดี ก็คิดว่าแค่เก้านิ้วพอแล้วก็ราคาถูกกว่าย่อมเยาวกว่านิดนึงด้วย แล้วก็หิ้วแล้วก็น่ารัก รวมถึงเวลา cross body มันก็จะไม่กว้างเกินไป อืม คิด คิดว่าสวย แต่ว่าพอแจ้งคุณ เอส เอ ก็บอกว่าคือเก้าเนี่ยหายากกว่าสิบนะ เพราะว่าเขาผลิตมาน้อยกว่า แล้วอยู่ดีๆก็เพิ่งจะมาฮิตกัน ก็เลยอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย สิบมันก็ สิบมันก็ มันก็คือ timeless อยู่แล้ว สิบ ฮิตตลอดกาล ก็เลยลงไว้ทั้งสองอัน แล้วก็ในใจคิดว่าอะไรได้ก่อนคือเอาอันนั้น เพราะกลัวราคาขึ้นซื้อไม่ทันนะคะ เอ่อ แต่ระหว่าง ในระหว่างรอเนี่ยก็คิดอยู่เสมอว่าจะเก้าดีหรือสิบดี เอ่อ อยู่ดี เพราะว่ายัง มันยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อเนาะ คือถ้าสิบเนี่ย คือของที่เราต้องใช้ทุกวันเนี่ย มัน มันใส่พอแล้ว แล้วมันก็มีพื้นที่เหลือเผื่อใส่อย่างอื่นได้บ้าง เช่น อย่างอื่นคืออะไรอะ ลืมเก้านิ้วก็ใส่ AirPods ได้นะ คือสิ่งที่จะใส่เก้านิ้วได้เนี่ย มี มี AirPods มี Card Holder มี ลิป ใช่ไหม แล้วก็กุญแจรถกับโทรศัพท์นี่คือใส่ได้ เป็น essential item แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะใส่สิบนิ้วเนี่ย ตัวใครที่พกแป้งคุชชั่น หรือพวกครีมทามือ หรือว่ากระเป๋าแบบเบ็ดเตล็ดเนี่ย มันก็จะใส่ในสิบนิ้วได้ด้วย ถามว่ามันใส่เก้านิ้วได้ไหม มันใส่ได้นะ แต่ว่าจากที่แบบถ้าสิบนิ้วมันจะเรียงหนึ่ง แต่ถ้าเก้านิ้วมันจะต้องแบบเป็นซ้อนซ้อนสแต็กขึ้นมา อืม ก็ถ้าแบบให้คะแนนนะคะ คือ คือถ้าความ ความ ความน่ารัก ความ in trend ตอนนี้ต้องเป็นเก้า แล้วก็ราคาถูกกว่า ถ้าเกิดว่ารู้สึก ไม่ได้คำนวณแบบต่อตารางเมตรของ ของความ jump up price จากแปดไปเก้า แล้วก็สิบอีกนิดนึงเนี่ย เก้าก็ราคาน่ารักกว่านิดหน่อย แต่ถ้าสิบเนี่ยคือถ้ามองในเรื่องราคาว่าเฮ้ย เก้า กับ สิบ ต่างกันอีกนิดเดียว งั้นเอา สิบ ไปเลยแล้วกัน ไหนๆก็ได้พื้นที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็เผื่อวันไหน เผื่อเหลือเผื่อขาดที่จะต้องจุของ อย่างเงี้ย ก็ ก็ไป สิบ นะคะ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย พอลองแล้วเนี่ย ทั้ง เก้า และ สิบ ค่อนข้างไม่ต่างกัน ได้ทั้งคู่เดี๋ยวลองให้ดูนะคะ เอิ่ม อย่างอันตัวนี้เนี่ยเป็นสิบเนี่ย ทรงที่คิดว่าสะพายสวยที่สุดเนี่ยคือทรงนี้เลย ทรงแบบตรงๆอย่างเงี้ยคือสวยสุด ตอนแรกภาพในหัวมองว่าแบบสิบนิ้วถ้าสะพายตรงๆแบบเนี้ย มัน มันดูใหญ่ แต่พอเอาเข้าจริงแล้วมันไม่ได้ใหญ่อะ มัน มันก็สวยๆอยู่นะคะ อืม แล้วก็ cross body คือเราโชคดีเพราะว่าคนเอเชียมันตัวเล็กเนาะ อย่างตัวเองสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด cross body ก็ ก็แบบไม่ได้น่าเกลียดอะ ก็คือได้เนี่ย สิบ นิ้ว ตอนแรกคิดว่า cross body แล้วมันจะแบบเกะกะไป มันได้นะ อืม ก็ให้ความแบบคูลๆเท่ๆ แต่ว่าถ้า cross body ไม่แนะนำให้ใส่ของหนักนะ ไม่งั้นมันจะแบบ มันจะรั้งตรงเนี้ย อืม ตอนแรกที่เอาเก้าเนี่ย เพราะคิดว่า cross body สวยกว่านะคะ แต่ว่าคนที่จะรู้สึกว่าแตกต่างเนี่ยคือเจ้าตัว เพราะว่ามันจะแบบสิบมันก็จะ มันก็จะแบบยังไงอะ มันก็จะรู้สึกเป็นชิ้นเป็นอันตุงๆกว่านิดหน่อย แต่ถ้าคน คนนอกมองหรือว่ามองที่กระจกหรือถ่ายรูป compare กันแล้วเนี่ย เก้าและสิบเนี่ย เอ่อ cross body ไม่ต่างกันนะคะ อืม ส่วนสะพายแบบ เอ่อ สะพายแบบหิ้วสายคู่ เวลาปรับสายให้เปิดฝานิดนึงนะคะ มันจะได้ เอ่อ ดึงสายง่ายแล้วก็สายจะได้ไม่ขูดข้างใน อืม เอิ่ม อันนี้ให้ดูว่าความสูงขนาดเรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ถ้าหิ้วสิบนิ้วแบบสายคู่นะคะ เวลาหิ้วแนะนำให้หิ้วแบบปัดไปข้างหลัง เป็นส่วนตัวเป็นคนชอบหิ้วกระเป๋าแล้วปัดไปข้างหลัง ไม่ชอบหนีบแบบเนี้ย มัน มันรั้งแล้วก็มันทำให้กระเป๋าแบนนะคะ ต่อมา เอ่อ modeling shot ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวให้ดูว่าถ้า ถ้าเวลาไปตรวจกระเป๋า ตรวจกระเป๋าต้องดูอะไรบ้างนะคะ ขั้นแรกเลยเนี่ย น้องวางถ้าวางแบบเพลินเรียบเนี่ย เขาจะต้องตั้งได้ตัวของเขาเอง คือไม่แอ่นไม่ล้ม นั่นหมายความว่าเขาทำกระเป๋ามาสมมาตรนะคะ แล้วก็ฝาสองข้างเนี้ย ปีกตรงเนี้ยจะต้องไม่แบบเอียงขึ้นเอียงลงนะ อันเนี้ยก็จะดูสมมาตร รวมถึงรู รูสี่รูเนี้ย เขาจะต้องแบบ เขาจะต้องแบบมีความสมมาตรกันเนี่ย ต้องตรงกันในแนวเดียวกัน แล้วก็ขนานกันนะคะ เพราะว่าตรงรูเนี้ยจะมีผลกับ กับความ ความสมมาตรของกระเป๋าด้านหน้านะคะ อืม แล้วก็เนี่ยตรงเนี้ย พื้นตรงเนี้ยมันจะต้องแบบ มันจะต้องแบบยังไงอะ ฝีเย็บมันอะจะต้องแบบเป็นเส้นตรงแบบสม่ำเสมอ เราดูไม่รู้หรอก แต่ว่า แต่ว่ามันเวลาเราตั้งตรงอะเราจะรู้ว่ามันสมมาตรไหมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเส้นด้ายตรงเนี้ยห้ามหลุด <laughs> อย่าลืมดูนะคะ มันชอบหลุด อืม อ่า แล้วก็จุดสุดท้ายที่ ที่ดูก็คือตรง ตรงกระเป๋าด้านใน ตรงฐาน ตรงฐานตรงเนี้ย แต่ที่เป็นด้านในที่เป็น interior สีเบอร์กันดีเนี่ย เขาจะต้องแบบ เขาจะต้องแบบ ไม่ตะปุ่มตะป่ำอ่ะ เออ แบบ แบบ แบบเป็น เป็นงาน handmade ที่ดูดีอ่ะ อืม แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกแบบสายโซ่สาย chain ที่แบบไม่มีความหลุดลุ่ย อืม นะคะ ส่วน เอ่อ วิธีการดูแลรักษากระเป๋านะคะ ก็ เอ่อ ถ้าอยากจะให้สวยอยู่ไปนานๆ ก็คืออย่าจุเยอะ ให้ เพื่อให้มันอยู่ในทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาจับหิ้วกระเป๋าก็อย่า อย่า อย่าถือบีบตรงนี้ เพราะว่าเรายังอยากให้ทรงเขาเป็นโค้งมนอยู่เนาะ เพราะว่าถ้ามันแบบมันหักมันก็จะดูเก่านะคะ แล้วก็เวลาเปิดกระเป๋าพยายาม อันนี้ก็ต้องเตือนตัวเอง อย่า อย่าจับตรงนี้เปิดนะคะ ไม่งั้นมันจะแอ่นให้จับตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆเปิด อืม ส่วน เอ่อ พวกแบบตรง Smile Pocket ตรงเนี้ยไม่แนะนำให้ใส่ของนะคะ ใส่บางๆได้แต่อย่าใส่แบบโทรศัพท์หรืออะไรหนาๆ ตรงเนี้ยมันจะย้วยแล้วมันจะดูเก่า อืม โดยส่วนตัวคิดว่าจะไม่ใช้นะ คือแค่ทำความสะอาดเพื่อไม่ให้เขาเหนียวแค่นั้น แล้วก็ด้านหน้าเนี้ย เอ่อ ก็เอาไว้ใส่ของได้นะ แต่ แต่โดยส่วนตัวคิดว่าจะใส่แค่ตรงช่องหลักช่องเดียว อืม ช่องหลักช่องเดียวตรง ตรงข้างใน อืม แค่นั้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ ให้ดูว่า ไม่รู้จะเห็นไหมอะ แต่ว่าใส่แล้วใส่ของเป็นยังไง ใส่ card holder เอ่อ แนะนำนะเพื่อนๆ ถ้าใครยังไม่เคยมี card holder รุ่นเนี้ย คุ้มมาก แล้วก็แบบกระทัดรัด ใส่แบงค์พับครึ่งได้ ใส่เงิน ใส่เหรียญ ใส่การ์ด แล้วมันก็แบบเปิดหยิบง่าย ประหยัดพื้นที่นะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย อ่ะ ใส่ ใส่ card holder ลงไป ใส่โทรศัพท์ ใส่ลิป ใส่กุญแจรถ ใส่ AirPods เนี่ย มันก็จะแบบสบายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าวันไหนเกิดจะต้องมีของเบ็ดเตล็ดของจุกจิกที่จะต้องใส่เพิ่มเนี่ย มันก็ใส่ได้ อืม คือไอตัวกระเป๋าเบ็ดเตล็ดเนี่ย เป็นตัวตัดสินที่ให้เอาสิบเลยแหละ เพราะว่าเก้าเนี่ยใส่แล้วมันจะแน่น แต่ถ้าสิบจะใส่ได้นะคะ แล้วก็จริงๆถ้าสมมุติว่ามีพวกแบบแป้งหรือ hand cream เนี่ยใส่ลงไปได้นะ อืม เดี๋ยวใส่ให้ดู ใส่ได้ แล้วก็ปิด เดี๋ยวลองปิดดู ปิดได้ ปิดได้ ก็เรียกว่าของที่จำเป็นน่ะ ไม่ป่องใส่ได้นะคะ แต่ถ้า ถ้าในชีวิตจริงอะ กระเป๋าที่เราหวงอะ ครีมแอลกอฮอล์เจลไม่ใส่ แล้วก็เมคอัพพวกแป้งไม่ ไม่ใส่ <laughs> เพราะว่ามัน ถ้าเกิดมันหกกระจายขึ้นมาคือกระเป๋าพัง อืม ก็จะไม่ ก็จะใน ในชีวิตประจำวันจะมีแค่แบบเนี่ย AirPods โทรศัพท์ card holder แล้วก็ลิปมันหนึ่งแท่ง กับ กับกุญแจรถแค่นั้นเลย แค่นี้นะคะ อืม topic ที่แชร์ไปมีเรื่องของวิธีการดูแลกระเป๋าแล้วเนาะ แล้วก็ใส่อะไรได้บ้างแล้ว Modeling Shot แล้วนะคะ เอ่อ วิธีการเก็บก็ เอ่อ สมมุติว่าเราใช้เสร็จเนี่ย กระดาษที่เขาให้มาก็ใส่ลงไปนะคะ เอ่อ ตอนนี้ยังไม่ได้สั่งซื้อตัว ตัว organizer bag ด้านในนะ แต่คิดว่า คิดว่าจะไม่ซื้อนะ เพราะว่าเวลาใส่อะ มัน มันทำให้พื้นที่กระเป๋ามันน้อยลง ก็ยังชั่งใจอยู่ไม่แน่ใจว่าจะซื้อไหม แต่ตอนที่มีมินิแปดแล้วแบบใส่พวก organizer ลงไปมัน มันอึดอัดอะเวลาใส่ของ <laughs> อ่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเวลาเก็บกระเป๋าก็ใส่ ใส่ตัวกระดาษที่เขาให้มา แล้วก็หุ้มด้วยตัวผ้าสำลีหนึ่งชั้นนะคะ หนึ่งชั้นแรกเพื่อไม่ให้ฝาตรงเนี้ยมันมากดทับ อืม แล้วก็ชั้นที่สองก็ระหว่างโซ่ ระหว่างโซ่กับ แฟลปข้างบนนะคะ เพื่อไม่ให้ ไม่ให้โซ่ตรง ตรงโซ่แล้วก็ซิปเนี่ยกดทับหนัง อืม แล้วก็แค่นี้เลย แล้วก็ใส่ถุง อืม ไม่ต้อง ไม่ต้องปิดนะคะ ให้เขาป่องๆเงี้ย เขาจะได้แบบโค้งๆ ไม่ให้เขาอึดอัดไป เพราะว่าเวลาใส่ถุงเขาจะโดนบังคับทรงอยู่แล้วอะ เพราะถุงมันค่อนข้างพอดีมาก อืม พอใส่ถุง อืม ถุงมันพอดีพอดี นี่เอาถุงไซส์เก้ามาให้ปะเนี่ย <laughs> มันไม่รู้ ไม่คิดว่ามันจะพอดีขนาดเนี้ย คือแน่นมากเลย อึบ อ่ะ ตัวกระเป๋าใส่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวโซ่ก็จะใส่ด้านล่าง อืม เอ่อ ใส่อย่างเงี้ย ตัวโซ่ให้มันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็พับขึ้นมา แค่นี้วางแบบนี้ เอ่อ ถ้าจะให้ดีก็หาผ้าอะไรรองตรงนี้หน่อยเพื่อให้เวลาโซ่วางแล้ว โซ่ไม่มาทับกับกระเป๋าเนาะ อืม แล้วก็ ในแพ็กเกจจิ้งอะค่ะ เอ่อ เขาจะมีผ้าไมโครไฟเบอร์มาให้นะ ซึ่งเป็นเกรดนุ่มๆผ้าเช็ดแว่น แต่ถ้าใครมีผ้าเช็ดแว่นอยู่แล้วนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้อันนี้นะ อันนี้เก็บเอาไว้ให้มันใหม่ดีกว่า ไม่อย่างนั้นพอเอามาเช็ดแล้วผ้ามันเป็นขุยมันดูเก่า อืม แล้วก็ ในนี้ก็จะเป็น เอ่อ booklet เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเรื่องราวของ ของกระเป๋า ว่าทำยังไง มีประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ เอ่อ ซึ่งเล่มนี้จะมีเฉพาะคลาสสิกนะ แล้วก็ด้านหน้าสุดเนี่ย เขาจะบอกถึงตรงนี้นะ จะบอกวันเดือนปีที่ซื้อ ซื้อช็อปไหน แล้วก็เลขกระเป๋า ที่ฝังอยู่ในไมโครชิปก็จะระบุระบุอยู่ในเล่มนี้ด้วยนะคะ อืม เอ่อ เรื่องกระเป๋าคิดว่าจบไปแล้ว ทีนี้มาต่อเรื่องของทำยังไงให้ได้กระเป๋านะคะ ก็ เอ่อ ตัวคลาสสิกนี่คือ ทั้งสามช็อปส่วนใหญ่นะ ถ้าเราไปเนี่ย เขาก็จะบอกว่าให้ลง waiting list ไว้นะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาก็จะให้ระบุได้เลยว่าเอาอะไรอะไรหนังรุ่นไหน แต่ส่วนใหญ่ถ้าแลมเนี่ยมันก็จะมีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าคาเวียก็คือต้องลงจอง ซึ่งทาง เอส เอ แจ้งว่าก็ อย่างเร็วก็เดือนหนึ่งถึงสองเดือนเนี่ยคือเร็วนะคะ แต่ว่าเท่าที่ไปดูบางคนก็แบบในช่วงโควิดเนี่ยได้กันสองเดือนก็คือเร็ว เอ่อ นานหน่อยก็หกเดือนถึงหนึ่งปีเลย เพราะว่าของมาน้อยมากนะคะ อย่างช็อปที่ เอ็ม Quartier เนี่ยจะไม่รับ walk in นะ คือต้องเป็น waiting list เท่านั้น เขาก็จะรันไปตามคิว ซึ่งกระเป๋าก็มาแบบมาวันละใบ แล้วก็ไม่ได้มาทุกวัน ก็คือเรียกว่าชาติหนึ่งอะกว่าจะได้ กว่าจะได้ของ ซึ่งข้อดีเนี่ยคือ มันก็ทำให้เรามีเวลาตัดสินใจเนาะว่าเรายังชอบเขาอยู่ไหม ยังอยากได้เขาอยู่หรือเปล่า เพราะเขาก็ไม่ใช่ถูกๆ อืม เอ่อ แต่ข้อดีอันหนึ่งเลยเนี่ยคือพอมันเป็นคลาสสิกอะมัน มัน มันไม่มีคำว่าเอา เพราะอย่างช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ย ตุ เอ่อ ธันวาปีที่แล้วเนี่ย มีความอยากได้ ไนน์ทีน แล้วก็แบบ ต้องลง waiting list ไว้ จนเวลาเนิ่นนานผ่านไป จนมาถึงนาทีเนี้ย ในความรู้สึกเราอะ เรารู้สึกว่าทั้ง ทั้ง ไนน์ทีน แล้วก็ทั้งบอยอะ มัน มันมีความรู้สึกเอาท์ในใจเราไปแล้วอะ เออ แต่คลาสสิกเนี่ยมัน มันไม่ได้มีความเอาท์ในความรู้สึกเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็แบบมาเชียร์เพื่อนๆแล้วกัน ถ้าเกิดว่ายังชั่งใจอยู่ เพราะ คำว่า Chanel ถ้าคุณอยากได้สโลแกนเขาคือต้องซื้อทันทีนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงเลย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมีความอยากได้คลาสสิกนิดๆ อยากได้เก้านิ้วนิดๆ ตอนก่อนปรับราคาขึ้นตอนเดือนกรกฎาคมแล้วก็ไม่ซื้อ พอคิดว่าตัวเองข่มใจอยู่ คิดว่าไม่ชอบหรอก เราซื้อแต่ seasonal ก็พอแล้ว แต่มานาทีนี้ เอ่อ คิดว่าถ้าราคาขึ้นอีกรอบนึงอะ น้องเขาจะไปเกิน สามแสน นะ ซึ่งพอมันเกินราคานั้น มัน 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 เรา เราคิดว่ามันเยอะเกินไปสำหรับเราและมันจะไม่มีอารมณ์ซื้อแล้ว มันก็เลยรู้สึกว่า ณ ตอนเนี้ยเป็น stage สุดท้ายที่เราจะยอมซื้อเขา เออ ก็ ก็เลยรีบตัดสินใจซื้อแล้วก็รีบหานะคะ อ่ะทีนี้ เอ่อ ถ้าสำหรับ เมื่อ เมื่อกี้พูดถึง เอ็ม Quartier เนาะ จะต้องเป็น waiting list เท่านั้นนะคะ ส่วนที่ เอ่อ สยามพารากอนกับ Embassy เนี่ย เขาจะแบ่งสต็อกเป็น สอง ส่วนเลย คือทั้ง waiting list และ walk in นะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบ แบบไม่รอ เพื่อนต้องไป ต้องไปวันธรรมดานะคะ คือจันทร์ถึงศุกร์ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะไม่มีรอบส่งของ อืม แล้วให้ไปตั้งแต่ห้างเปิดนะ เพราะว่าอย่างที่ตัวเองไปเนี่ย คือห้างเปิด เอ่อ ก็ไปตั้งหลายวันกว่าจะได้ของนะคะ ต้อง ต้องไปตั้งหลายวันกว่าจะได้ของ แล้วเวลาไปอ่ะ คือเขาเข้ามาแค่ใบเดียว อืม ซึ่งก็เลย อ๋อ มิน่าล่ะมันถึงได้ยากขนาดนี้นี่เอง ทำไมคนถึงต้องลง waiting list เพราะว่าคือคุณต้องเสียเวลามากอะ คุณต้องแบบไป walk in เรื่อยๆนะคะ จริงๆแล้วอะวันเสาร์วันอาทิตย์อะ ก็อาจ ก็อาจจะมีรอบส่งนะ คืออย่าง อย่าง Embassy เขาจะบอกว่าไม่ส่ง แต่ว่าพารากอนไม่ได้บอกนะคะ ก็ต้อง ก็ต้องลองไปดู อันนี้คือส่วนใหญ่ เอส เอ จะบอกว่าไม่ทราบเหมือนกัน ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีรอบส่งหรือเปล่า ก็คือให้ลูกค้าเนี่ย เอ่อ ว่างเมื่อไหร่ก็สุ่มมา แต่ถ้าไม่ ไม่ว่างก็ลง waiting list ไว้ดีกว่า ถ้าเกิดคุณไม่อยากเสียเวลา แต่ก็คือต้องรอหน่อยนะคะ แล้วก็ เอิ่ม เหมือนว่าถ้าสมมติคิวหนึ่งอ่ะ เขาไม่รับ ไม่รับ เราก็จะได้เป็นคิวสอง ถัดมาเขาก็จะรันคิวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ เวลาโทรเนี่ย เขาก็จะเก็บให้ได้สามวันประมาณนี้ อืม ก็คิดว่าจบแล้วแม้เรื่อง เรื่อง เรื่องของ Chanel Classic ว่าเหตุผลทำไมต้องซื้อนะคะ ก็เป็นเพราะว่า เป็นเพราะว่าราคาจะขึ้น แล้วก็มันเป็น step สุดท้าย ถ้าไม่ซื้อตอนนี้เนี่ย แล้วเดี๋ยวมันจะมาเสียใจทีหลังเหมือน เอาจริงๆนะ คือแบบปีที่แล้วเรายังไม่รู้สึกว่าเราอยากได้ เราคิดว่าแค่แปด เลเวลระดับแบบมินิแปดก็น่าจะพอแล้ว น่าจะแพงสุดสำหรับเราแล้ว แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปกิเลสมันก็เยอะขึ้น จริงๆอะเสียใจที่กิเลสมาช้าไปหน่อย ถ้ามาเร็วกว่านี้ เอ่อ อย่างรุ่นพี่เนี่ยซื้อก่อนหน้านี้ไปสัก สามสี่ ปีอะ ราคาคลาสสิกสิบอยู่ที่ประมาณ แสนหกถึงแสนแปด เองอะ แต่ตอนนี้คือบวกไปอีกแสนหนึ่ง ก็เรียกว่าราคาขึ้นสุดๆไปเลยนะคะ อืม ก็วันนี้คิดว่าจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย แล้วก็ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ เพราะว่าเผื่อมีไอเทมอะไรน่าตามของ Chanel ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกนะ มันก็จะเหมาะสำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่หรือไม่เคยเห็นตัวจริง เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถเข้ามาที่ช็อปได้เนี่ย ตัวเองก็จะเป็นตัวแทนในการรีวิวนะ แล้วก็ฝากเอ่อสามารถไปตามได้แล้วกันที่ ไอ จี นะคะ ก็จะชื่อก้อยก้อยขีด chosen brand นะคะ K O I K O I ขีดด้านล่าง แล้วก็ C H O S E N ตามด้วยแบรนด์นะคะ หรือ Line at Chanel ขีดด้านล่าง chosen C H O S E N ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่อยู่รับฟังกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ